สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะ เจอกันรอบนี้มาคุยกันก่อนที่เกมการแข่งขันรอบ sprint race จะเริ่มต้นกันในคืนนี้ ย้ำนะครับเวลา สอง ทุ่มโดยประมาณนะครับ สอง ทุ่มตรงสโปทีวีสอง แล้วก็ บี ที Sport สอง แต่ พี พี ที วี เอส ดี สามสิบหก อันนี้ผมไม่ชัวร์นะฮะ ไปเปิดดูกันเองใครมีทีวี แต่ถ้าไม่มีทีวีอย่างเช่นผมเนี่ยดูผ่านออนไลน์ยังไงก็ล้านเปอร์เซ็นต์ได้ดูแน่ๆนะครับ ถ้าเน็ตคุณเร็วเน็ตคุณแรงนะ บางท่านก็บ่นกับผมว่าดูไม่ได้ ผมแจ้งสูตรแบบนี้ดีกว่า สูตรลับ เข้าออกเข้าออกเข้าออกหลายๆรอบครับ สิบ ไม่ผ่าน ยี่สิบ รอบไม่ผ่านเอามันสักร้อยรอบผมว่าเดี๋ยวก็ดูได้ คนเข้าไปใช้งานเยอะนะครับ บางทีเครือข่ายมันอาจจะไม่นิ่งนะครับ แย่งสัญญาณกันไง อ่ะเนี่ยฮะเราคุยกันถึงกริดสตาร์ทกันก่อนดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับแซกซันริงสนามที่ เจ็ด ในเยอรมันค่ำคืนนี้กันนะครับในรอบ sprint เนี่ยก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีกับเจ้าของ pole นะครับโอ้โหกลายเป็น pole ครั้งที่ สอง ติดต่อกันเลยนะของ Pecco ครับ Francesco Bagnaia แชมป์โลกของเราหมายเลขหนึ่งจาก Ducati คว้า pole มาได้แบบชุลมุนวุ่นวายพอสมควร ต้องยอมรับนะครับว่าในการคว้า pole ของ Pecco นั้นมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่อาจจะเป็นตัวแปรนะครับทำให้จริงๆไม่ใช่ว่าเป็นตำแหน่งของ pole ของ Pecco อย่างเดียวหรอกมันมันก็หลายๆตำแหน่งนะครับที่มันสลับสับเปลี่ยนกันแค่ในช่วงไม่กี่วินาทีช่วงท้ายๆนี่นะครับ Francesco Bagnaia คว้า pole ออกสตาร์ทคันแรกครับคันที่สองเป็นลูก้ามารินีคันที่สามเป็นแจ็คมิลเลอร์ครับนี่คือสามคนนะครับบนแถวหน้านะฮะหนึ่ง เค ที เอ็ม สอง Ducati แถวสองก็เป็น <coughs> เป็นโยฮันซาโก้นะครับแล้วก็มาโก้เบเชกกี้แล้วก็ฮอเฮมาตินครับโอ้โหแถวแถวสองเนี่ย สาม สี่ ห้าเนี่ยอันนี้เป็นเออไม่ใช่นะครับสี่ ห้า หกเนี่ยเป็น Ducati เลยนะครับส่วนแถวสามเป็นสองพี่น้องมาเคสนะครับแล้วก็แบรดบินเดอร์ของ เค ที เอ็ม ครับ ส่วนแถวที่สี่อันดับที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเป็น เอ่ออเลสเอสปากาโรนะครับของอาร์พิเลียแล้วก็เอเนียบาสเจนินีแล้วก็ปิดท้ายคันที่สิบสองนะครับอันดับบ๊วยใน คิว สอง ฟาบิโอควาตาราโรของยามาฮ่าครับนี่คือสิบสองคันนะครับที่ไล่เลียงกันมานะครับหลุดเข้าไปใน คิว สอง มาร์คมาเคสกับแบรดบินเดอร์นั้นเป็นสองผู้รอดชีวิตจาก คิว หนึ่ง นะครับทั้งคู่นั้นสามารถที่จะหลุดพ้นจาก คิว หนึ่ง เข้ามาสู่ คิว สอง ได้นะครับก็ถือว่าในซักเซนริงปีนี้นะครับล้มกันกระจายล้มกันเยอะเหลือเกิน จากปกติเนี่ยที่นี่มันก็ล้มกันบ่อยอยู่แล้วนะฮะทุกคนผมก็ไม่แปลกใจที่มันล้มบ่อยแต่ปีนี้เหมือนมันคูณสองเข้าไปเพราะว่าปีนี้ดินฟ้าอากาศมันอาจจะไม่ค่อยเป็นใจนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยอากาศมันแห้งมันร้อนจัดนักแข่งทุกคนบ่นว่าร้อนแต่ในปีนี้เนี่ยฝนมาเดี๋ยวไม่มานะครับเดี๋ยวตกมาปุ๊บเดี๋ยวกึ่งเปียกกึ่งแห้งดังนั้นเราจะได้เห็นตั้งแต่การฝึกซ้อมนะครับคือฝนมันจะมาตั้งแต่รุ่นของ โมโต ทรี ฮะหลังจากนั้น โมโต ทู นี่ก็ฝนหยุดไปแต่พื้น track ก็ยังคงยังคงเปียกอยู่แล้วก็ค่อยๆที่จะทยอยแห้งนะครับแต่ด้วยความที่ซักซันริงมันเป็นสนามที่ไม่ได้อยู่ในแนวระนาบที่แบบว่าเรียบกันไประยะความลาดเอียงความอะไรมันมีเยอะนะครับบางจุดนี่มันก็เอียงเป็นเนินนะครับขึ้นเนินลงเนินอย่างเงี้ย ดังนั้นเราเลยจะได้เห็นนะฮะว่าสำหรับบางจุดที่มันอาจจะดูนิ่งๆอย่างเงี้ยนะหมายถึงว่าดูราบเรียบนะครับสม่ำเสมอเนี่ยอันนี้อาจจะแห้ง หรือบางจุดอาจจะขึ้นเนินอันนี้อาจจะไป น้ำอาจจะไหลกองไปอยู่ตรงอีกจุดหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับนักแข่งหลายๆคนก็เลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับการฝึกซ้อมในรอบ เอฟ พี นั้นนะครับเราก็จะได้เห็นว่ากึ่งเปียกกึ่งแห้งชัดเจนแต่พอเข้าสู่ช่วงของการ qualify อันนี้นะครับก็ถือว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นคือแห้งนักแข่งก็ไม่ต้องเอายางฝนลงไปนะครับก็เอายาง slick ไปกดแต่นะครับถึงแม้จะเอายาง slick ไปกดเนี่ยมันก็ยังคงมีร่องรอยความชื้นนะครับมองเข้าไปเนี่ยมันแห้งก็จริงแต่นะครับอุณหภูมิมันจะต่ำในจุดนั้นดังนั้นการที่นะครับเอายาง slick ลงไปแล้ววิ่งนะครับไปเหยียบตรงมันชื้นๆเนี่ยมันก็จะมีกริปยางที่มันหายไปมันกริปยางการยึดเกาะมันไม่ดี อันนี้ถือว่าหลายๆคนในวิจัยกรวดกันไปเรียบร้อยเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ แต่คนที่โดดเด่นเรื่องของการล้มมากที่สุดคงจะเป็นมาร์คมาร์เกซเมื่อวานผมเชื่อนะครับว่าอีกมุมหนึ่งกระแสในด้านลบเข้าไปหาเขาเยอะนะครับหลายคนรู้สึกไม่พอใจที่เข้าไปปะทะกับซาโก้แล้วอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งผมจะไม่ได้คุยซ้ำนะครับทุกคนทราบดีแล้วเนี่ยแต่ในรอบนี้วันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนนะครับที่รู้สึกสงสารรู้สึกเห็นใจเขาเพราะว่าเขาล้มบ่อยล้มเยอะมากฮะการล้มนั้นมีทั้งล้มหนักล้มแรงล้มเบาสลับกันไปฮะ โดยเฉพาะการล้มในวันนี้จังหวะที่ไป ตามแจ็คมิลเลอร์นะครับ ก็เรียกว่าหลุดเข้าไปทีนี้ตีลังกาฮะ คือวิ่งต่อแถวแจ็คมิลเลอร์มามาไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ยตีลังกายังกับนักยิมนาสติกเลย เรียกว่าฟาดลงไปกับพื้นดีนะครับที่รถเนี่ยไม่ไปกระแทกแต่เจ้าตัวก็ใจสู้นะครับตรงนี้นะฮะน่าน่าน่าเห็นใจพอสมควรละ ผมเห็นแววตาของทีมงาน Honda เหมือนสิ้นหวังครับ ซานติเฮอร์นันเดสเนี่ยแบบโอ้โหแบบ เหมือนถอดเครื่องแบบแล้วอะ แต่นักแข่งก็ใจสู้ครับเขาก็พยายามที่จะประคับประคองนะครับเจ้าหน้าที่สนามมาชาลก็มาประคองรถแล้วก็เอารถขึ้นได้มาก็ขับนะครับเข้าไปในพิษแล้วก็ ออกมาแล้วก็เปลี่ยนรถก็กลับมาทำเวลากันต่อ นี่ก็คือความใจสู้ในอีกมุมนึงอาจจะมีมุมที่ไม่ถูกใจเราในเมื่อวานอันนั้นก็คือเราก็แยกๆเป็นเคสๆไปแต่ถ้าวันนี้เป็นมุมของนักสู้นะครับเป็นมุมของที่คนที่พยายามดิ้นรนทุกสิ่งอย่างนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้เวลาที่ดีที่สุด เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยครับสามารถที่จะนะครับอยู่ในเกมต่อไปได้นั่นก็คือเขาคนนี้นะครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะฮะ สำหรับในคืนนี้เหลือเวลาอีกตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วตอนนี้ห้าโมงพอดีนะครับ ห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามชั่วโมงจากนี้ไปจะมีฝนหรือเปล่า เอาตามจริงนะครับสภาพที่แซกซงริงมันก็ไม่ต่างอะไรจากที่บ้านผมหรอกครับทุกคน บ้านผมในตอนนี้ก็คือเนี่ย ตอนนี้ผมยังยืนได้นะครับแต่แดดก็เหมือนจะรำไรหน่อยนะครับไม่ไม่เท่าไหร่ เรายังการันตีไม่ได้นะครับว่าที่แซคลิงฝนจะมาหรือเปล่ามีนักแข่งหลายคนนั้นซ้อมนะครับเพื่อที่จะเรียกว่ามาแบบเปลี่ยนรถแบบกระทันหันนะครับเราเรียก กันแบบนี้ว่าเหมือนแบบ flag to flag ใช่ไหมครับคือโดดปุ๊บโดดปุ๊บเลยเนี่ย แล้วก็มีการ setting รถไว้สองแบบ นะฮะก็คือแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบที่ถ้าฝนมาก็จะต้องเอารถในแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนยางฝนไปไว้ แล้วก็แบบหนึ่งก็คือถ้ามันแห้งเนี่ยก็จะต้องเอา setting แบบนี้แต่ผมให้ความรู้ให้ข้อมูลกับทุกท่านนิดนึงนะครับเรื่องของการเซตรถนะฮะ การเซตรถยาง <coughs> ไม่ใช่ว่า <coughs> ไม่ใช่ว่ามันแตกต่างกันแค่ ว่ายางอย่างเดียวนะ อ่านะครับข้างในวิธีการ setting อะไรต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยครับ บางคนยังเข้าใจว่ามันจะไปยากอะไรฝนตกมาก็แค่เปลี่ยนจาก slick เป็นเป็นยางฝนยาง rain ไม่ใช่แค่นั้นครับข้างในก็เปลี่ยนใหม่หมด setting บางอย่างโซ่สเตอร์อะไรต่างๆนะครับระยะอะไรต่างๆระบบอิเล็กทรอนิกส์ต้องปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะ ดังนั้นใช้เวลาพอสมควรครับ ตรงนี้ย้ำนะครับว่าใช้เวลาพอสมควรถ้าไม่ทำไว้เนี่ยจบเห่เลย จะต้องทำไว้เตรียมกันไว้ดังนั้นถามเพื่อนๆหน่อยดิครับว่าอยากให้ฝนตกหรือเปล่าคืนนี้ แม่ผมเองเห็นสภาพนักแข่งแล้วผมไม่ได้มองแค่มาร์คมาร์เกซคนเดียวนะครับหลายคนก็ล้มครับล้มแล้วล้มแบบ high side น่ากลัวมาก มันก็ถ้ามีฝนมีอะไรมาเนี่ยมันก็จะยิ่งจะเสี่ยงไปหรือเปล่าใช่ไหมล่ะอย่างรถของมาร์ควันนี้ก็ล้มไปแล้วก็พยายามที่จะซ่อมเนี่ยผม ก็รู้สึกทั้งขำนะครับแต่ขำไม่ใช่ว่าเยาะเย้ยนะคือขำในความตั้งใจในการใจสู้ของของทีมงานด้วยแหละฮะมาร์กเองก็ใจสู้ทีมงานก็ใจสู้ winglet ด้านขวาเนี่ยมันหลุดไปนะครับทีนี้เดชะบุญฮะรถของจวนเมียเนี่ยก็คือจอดอยู่ข้างๆกันเนี่ยใน pit garage ข้างๆกันไปถอดเอาของ รถของหมายเลขสามสิบหกนี่มาใส่แทนฮะ โอ้ <laughs> ไปถอดมาแล้วก็มันใช้เวลาเปลี่ยนไม่นานนะครับก็ไขสกรูแค่สองตัวนะก็ใส่ปึ๊บไปนะครับใช้เวลาไม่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 ถึงสองนาทีเองอ่ะก็ออกไปได้นะครับนั่นก็คือถือว่านะครับใช้ มันยังในในในช่วงเวลาที่มันยากลำบากนี่มันก็ยังมีพอมีแสงสว่างกันอยู่ใช่ไหมดังนั้นนะครับในคืนนี้นะครับสองทุ่มมันจะออกมาเป็นอย่างไรสำหรับกริดสตาร์ทในแบบนี้เนี่ยแล้วก็ตำแหน่ง pole ที่ออกมา <coughs> ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมลืมเล่าว่าทำไม pole มันถึงเปลี่ยนทั้งกระดานนะฮะก็คือมีสองนักแข่งไปล้มนั่นเองใช่ไหมเกือบลืมนะฮะประเด็นนี้ก็คือโยฮันซาโก้กับมาร์คมาร์เกซเนี่ยไปล้มนะครับในช่วงท้ายๆของ คิว สอง หลายคนก็เลยหัวเสียวหงุดหงิดนะฮะ อย่างคนที่จะได้ pole อยู่แล้วอย่างมาโก้เบเชกี้อย่างเงี้ยก็เจอ cancel เวลาไปฮอเฮมาตินนี่น่าจะออกอาการหนักกว่าเพื่อนนะครับทุบรถเนี่ยทุบรถทุบอีก <laughs> แล้วใครอีกคนหนึ่งนะฮะไฟบิโอควาตาลาโร่ก็ อันดับบ๊วยเลย จากที่ตอนนั้นผมมองว่าแฟบน่าจะอันดับน่าจะห้าน่าจะหกได้อยู่นะฮะในเวลาที่ที่มาเนี่ยแต่ก็เจอ ไปต่อไม่ได้นะครับมันธงเหลืองเกิดขึ้นไงทั้งซาโก้ทั้งมาร์ก็ล้มไปแล้วก็ Pecco เองนะครับเจ้าของโพลตอนแรกก็หงุดหงิดนะไม่คิดว่าตัวเองจะจะได้ไง เออนะครับพอคนอื่นก็เจอ cancel เวลาไปเอ้านะครับได้โพลไปแบบงงๆแต่ก็ถือว่ายิ่งตอกย้ำนะครับว่า Pecco ก็แข็งแกร่งมากนะครับในที่นี้นะฮะแข็งแกร่งจริงๆแล้วการได้ออกสตาร์ทคันแรกในแบบนี้ก็เหมือนเสือติดปีกละ ดังนั้นแฟนๆของ Ducati ก็คงจะเตรียมยิ้มหรือเปล่าครับแฟนๆของแชมป์โลกนะฮะว่าเอ๊ะจะแบเบอร์หรือเปล่าอาแต่ถึงจะ Ducati จะมาเยอะมาหลายคันแบบไม่ต้องสืบไม่ต้องเดาให้ยากเนี่ยแต่นะครับผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นเกมที่คู่คี่สูสีอยู่ฮะไม่น่าจะขาดลอยอะไรมากมายหรอกโดยเฉพาะในช่วงแรกของการแข่งขันเนี่ยนะครับน่าจะ เป็นอะไรที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษน่าจะชุลมุนวุ่นวายอยู่ แล้วก็ผมมีความคาดหวังครับถ้านะครับ มันเป็นไปในแบบนี้ฝนไม่มาเนี่ย ผมผมคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพื้นที่ทั้งหมดของซักซันริงเนี่ยน่าจะแห้งสนิทโดยที่นักแข่งก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรกันเท่าไหร่แต่ที่ผ่านมาที่มันล้มเยอะโดยเฉพาะในโค้งขวาเนี่ยนะครับเพราะว่าโค้งขวามันมีแค่สามโค้งไงโค้งที่หนึ่งโค้งที่สามโค้งที่สิบเอ็ดเนี่ยโดยเฉพาะหนึ่งกับสิบเอ็ดจะล้มกันเยอะเนี่ยเพราะว่านี่แหละฮะคือโอเคนะครับมันเป็นเรื่องของสองกรณีกรณีที่ว่ามันเอียงซ้ายเยอะไปหน่อยนะครับแล้วนานๆมาเอียงขวาเนี่ยอุณหภูมิยังปรับไม่ได้ก็ใช่แต่นะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าอุณหภูมิมันเย็นเป็นพื้นฐานเดิมมาอยู่แล้วอุณหภูมิเนี่ยมัน พัดลมมันพัดเย็นมานะครับแล้วแม้ว่าบางช่วงจะไม่มีฝนตกก็ตามทีเนี่ยแต่แดดแทบจะไม่ได้เจอเลย ดังนั้นผมภาวนาเลยนะครับขอให้มีแดดให้มีอะไรโผล่มาสักหน่อยนึง คือการล้มในที่นี่มีโอกาสที่จะไปกวาดคนอื่นนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในโมเมนต์ของการแข่งขันนะ มีโอกาสนะครับที่เราพลาดเสร็จปุ๊บเราจะไถลไปขวางคนนั้นหรือว่าไถลไปใส่คนนั้นคนนี้ ก็ถือว่า นักแข่งก็ได้ประสบการณ์นะครับมามามาจากรอบซ้อมเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่าโอ้นะฮะการล้มแต่ละทีเนี่ยรถเนี่ยเสียหายพังกันยับเยินเลยบางทีไม่ได้ไปชนอะไรหรอกนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของกรวดของอะไรที่แบบว่าไถลกันเข้าไปในในตรงนี้นะฮะ นอกจากความ แข็งแกร่งของทาง Ducati แล้วเนี่ยนะครับทุกคน <coughs> มีทีมไหนที่พอจะได้ลุ้นอะไรอีกบ้าง อืมถ้าเป็น เค ที เอ็ม เค ที เอ็ม ได้ลุ้นไหมได้ลุ้นเลยนะฮะแจ็คมิลเลอร์นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าจะ มีผลงานที่ดีได้ในรอบ sprint ถ้าไม่เกิดอะไรฉุกเฉินกับเขาเพราะว่าอะไรเพราะว่า grid start ของแจ็คเนี่ยอยู่ในระยะหวังผลนะครับตามจริงเนี่ยแจ็คไม่ต้องออกแถวหน้าก็สตาร์ทดีนะออกมาแถวสองเนี่ยพุ่งปุ๊บลัดล้อเส้นมาเนี่ยหรือใครจะไปรู้มุกนะครับรู้เคล็ดลับของเขาแล้วจะไปสกัดดาวรุ่งเขาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแบรดบินเดอร์ก็เป็นคนที่กดเวลาได้น่ากลัวนะครับเวลาที่เราได้เห็นในรอบ คิว หนึ่ง เนี่ยโอ้โหชัดเจนเลยนะครับเอากะเอาแบบไม่ให้ใครได้ตามทันกันเลยทีเดียว เค ที เอ็ม น่าจะสร้างความแตกต่างได้อยู่นะนะฮะในโดยเฉพาะในรอบ sprint เนี่ยเพราะว่า grid start ของแจ็คก็โอเคได้แต่ grid start ของแบรดบินเดอร์เนี่ยนะครับก็ อาจจะเหนื่อยหน่อย นอกจากว่าเจ้าตัวจะออกสตาร์ทได้ดีจริงๆ เพราะว่าแบรดนั้นมาในแถวที่สี่นะฮะ แล้วก็อาพิเลียนะครับอาพิเลียเป็นอย่างไรโอวันนี้มาคนเดียวฮะ คู่หูไม่มานะครับอเลสเอสปาการโร มาริวินยาเลสไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านใน คิว หนึ่ง ก็พ่ายแพ้ให้กับทั้งแบรดแล้วก็ทั้งมาร์คมาเคสไป ดังนั้น ใน ร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักของเอสปาการโรเนี่ยผมมองว่าถ้า main race เนี่ยอาจจะหนักอยู่นะครับอาจจะหนักสำหรับเจ้าตัวอยู่แต่ถ้า sprint race ในคืนนี้เนี่ยนะครับแข่งขันกันแค่ครึ่งเดียวประมาณ สิบ สี่สิบห้ารอบเนี่ย อันนี้อาจจะพอได้ลุ้นอยู่แต่ผมกังวลอยู่เรื่องของอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวนะฮะก็คือเจ้าตัวยังเดินกระเพกกระเพกเลยแล้วก็เอสปาการโรก็ล้มนะครับล้มสะสมมาเหมือนกัน นะเอาเรื่องของรถเนี่ยคิดว่าน่าจะพอไหวแต่คนนี่สิฮะ คนนี่สิความฟิตของคน แล้วก็ Honda จะไหวหรือเปล่าจะสู้ได้หรือเปล่า สองคนที่เหลืออยู่ของ Honda เนี่ย เราได้เห็นนะครับว่า อาการที่หน้าพับไปดื้อๆนะครับมันก็อนุมานได้ว่ามาจากเรื่องของการเบรก นะครับการเบรกถ้าเบรกปุ๊บเนี่ยล้อมันพร้อมที่จะล็อกพอล้อมันล็อกเสร็จปุ๊บอาการหน้าพับก็คืออยู่ๆแบบพับไปดื้อๆเนี่ยก็จะมาแทบจะเป็นในแบบนั้นแต่ถ้าไม่เบรก รถมันก็จะสั่นนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเรียกว่าการยึดเกาะมันก็จะหายไปมันไม่มีทางเลือกฮะเจอโค้งใครจะไม่เบรกหรอบางท่านอาจจะมองง่ายๆเอ้าก็รู้ว่าเบรกมันล็อกก็คุณจะไปเบรกทำไมเล่าแม่ก็พูดง่ายนะฮะไม่เบรกไม่ได้ ดังนั้นก็ถือถือว่านี่แหละฮะปัญหาหลักของ Honda ที่เราได้เห็นเอ่อถ้า ถ้าพื้น track นะครับมันไม่แห้งสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้มันก็ยิ่งเลวร้ายกับ Honda ไปใหญ่อีกครับ ก็ถือว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับที่จะต้องสนามนี้ Honda คงไม่ได้ต่อสู้กับเรื่องพละกำลังเรื่องอะไรหรอกฮะแต่ต้องต่อสู้กับอาการ เบรกนะครับที่มันล็อกอาการ ส่วนหน้านะครับที่มันไม่นิ่งมันไม่เสถียรสักเท่าไหร่นี่เป็นปัญหาครับที่ทำให้มาร์คล้มที่ทำให้นาคากามิล้ม หรือจะมีอะไรในรอบ warm up หรือเปล่า นะครับถ้าแต่แต่วันนี้ไม่ทันนะฮะรอบ warm up จะเป็นพรุ่งนี้คือของ Honda ผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บข้อมูลกันด้วยนะครับในส่วนหนึ่งว่า เรื่องของชุดเฟรมของคาเล็กเนี่ย ชัดเจนว่าในในตอนนี้เหมือนมันมันทำงานได้ไม่ค่อยดีนักกับสภาพกึ่งเปียกกึ่งแห้งครับ เลยทำให้ข้อมูลที่คาดหวังว่าจะได้จากสนามนี้ตอนแรกเนี่ยคือมาร์กก็ไปชิงล้มก่อนในมูจิโร่สนามที่ผ่านมาก็เลยเก็บข้อมูลกันได้ไม่เต็มที่แต่มาในรอบนี้กลายเป็นมันก็ไม่แห้งสนิทนะครับมันกึ่งเปียกกึ่งแห้งเนี่ยดังนั้นจะไปโทษคาเล็กร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ว่าก็ยังยังไม่ขนาดนั้นนะครับแต่แต่ความคิดเห็นของมาร์กก็อาจจะอาจจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่แต่ผมยังมองมุมบวกนะครับว่า เขาอาจจะยังใหม่ในเรื่องของหมายถึงว่าคาเล็กนะครับในในเรื่องของการเซตในส่วนของกึ่งเปียกกึ่งแห้งแต่ถ้ามันแห้งสนิทเนี่ยอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้หรือเปล่าดังนั้นก็ถือว่าให้กำลังใจ Honda กันไปนะครับในตรงนี้มาร์กก็คงจะซีเรียสนะครับว่าถ้ามันเป็นรูปแบบเดิมนะครับสนามไม่แห้งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยบางทีจะเอาไหวหรือเปล่าล่ะคาเล็กใช่ไหมอาจจะเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็เหลือพรุ่งนี้รอบ Warm up อีก สิบ นาทีเนี่ยนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นใน main race ก็ต้องดูอากาศอีกทีนึงนะว่าว่าจะเป็นอย่างไรมาที่ส่วนของยามาฮ่าครับยามาฮ่าเป็นอย่างไรผมว่าเวลาของแฟบที่นี่ก็ได้นะ ได้ครับแต่เสียอย่างเดียวนะฮะเสียอย่างเดียวจะเป็นอะไรที่หนักมากก็คือ กริดสตาร์ทของแฟบครับ คือถ้าเป็นเวลาที่เป็น race pace วิ่งแบบว่าโดดๆคนเดียวเนี่ยก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่อะไรหรอก แต่ กริดสตาร์ทใน แถวที่สี่อันดับที่สิบสองผมว่าอันนี้มันโหดร้ายเกินไปหน่อยฮะ ดังนั้นแฟบนะครับ ถ้าเกิดว่าฝนมาอะไรต่างๆเนี่ย บางทีอาจจะได้ลุ้นกว่าสนามแห้งหรือเปล่าทุกคนผมกลับคิดแบบว่าแปลกๆอย่างเงี้ยไม่รู้อะไรมันโดนใจให้ผมคิดแบบนี้นะฮะ คือถ้าเกิดว่าเป็นสนามแห้งๆเนี่ยอาจจะอาจจะเหนื่อยแทนแทนยามาฮ่าอยู่มั้ง เพราะว่าเราได้เห็นนะครับว่าสนามที่แล้วยามาฮ่าเนี่ยศักยภาพในการที่จะเอาอัตราเร่งในรอบกลางๆ เพื่อที่จะเร่งแซงนะครับ รอบต้นนี่ยังยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่รอบกลางๆเนี่ยมันจะต้องใช้แซงเนี่ยแทบจะหายไปเลยนะฮะ แต่นะครับยามาฮ่าอาจจะไปเจอยาดีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้หรอกเอ้าผมก็เอาในสิ่งที่เห็นนะครับมาเล่าให้ฟังว่า grid ที่สิบสองมันมันก็ลำบากมันก็ถือว่าเลวร้ายอยู่นะครับแต่คงไม่มีถ้อยคำใดที่ปลอบใจนะครับทีมที่ กำลังเจอปัญหาอยู่นะครับซึ่งก็คงไม่ได้มีแต่เพียงยามาฮ่าหรอกนะฮะการแข่งขันก็คงจะแบบนี้แหละมีทีมที่สมหวังมีทีมที่แข็งแกร่งก็จะต้องมีทีมที่อ่อนแอในแต่ละช่วงเวลานะครับที่ค่อยๆเลยผ่านไปเดี๋ยวค่อยลุ้นนะครับมาฉลองความสำเร็จให้กับสามคนบนโพเดียมแล้วก็ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับใน sprint race ในค่ำคืนนี้กันนะครับย้ำนะสองทุ่มนะครับเวลาสองทุ่มครับไป standby รอก่อนได้ก็จะดี พี พี ที วี เอส ดี สามสิบหก ใครมีทีวีก็เปิดช่วงนั้นดูนะครับอาจจะมีก็ได้แต่ถ้าเขาไม่ถ่ายทอดจริงๆก็สโปทีวีสองกับ บี ที Sport สอง อันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ผม confirm ครับโอเคเดี๋ยวคืนนี้แข่งเสร็จค่อยเจอกันอีกครั้งหนึ่งสวัสดีทุกคนครับ